เอาเอาเอาท่านเลยขี่จอดรถ
อืม
เออ
ตกหลุมเบิ่ไปนะแมวตกลงไป
อ่า
เออ อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ ตามพ่อหมอนะครับเนาะโอ้เอาเป็นยังไงของมา
บ่มีแนวสิเว้าเลยเจ็ดแปดแปดเจ็ด
เอ่อ บ่ โอ้บ่ฟิวเลย
บ่มีฟิว
ปาดตัว
มื้อนั้นมากินก๋วยเตี๋ยวอีก
เออ
เออ
อันเจ้าของร้านเพิ่นก็ว่าอัน
เออ
รถยางหัว
เออ
เออ
รถยางหัวทะเบียนทะเบียนไม่แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ละ
เออ
หมานอีกแล้ว
ขึ้นเงินแม่งมาให้แล้ว
บ่ได้เลี้ยวอยู่บ่ได้เลี้ยวอยู่
อันเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดงวดหัน
โอ้ เออ
เออแม่นแม่นแม่น
เออ
มันต้องออกไปพี่น้อง
บ่ที่ว่ากินนั่นลาบเนื้อหั่นบ่
เออ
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 ป๊าดที่โทษพี่น้อง
ออกอีกแล้ว
โอ้
แตกอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่
โหคุณนะ
ใช่
สิพาไปนำสิพาไป
โอ
โอ
ตาม้
บอ้ยหมอดูไหม
เออ
นี่
หมอดูพ่อหมอดู
เออ
โอ้บ่เอา
เออเอาของผู้ใดสันมานี่
เออ
โอ้ย
เออเดี๋ยวรอสักครู่พี่น้องนี่หา
เออ
เออ
กันพี่น้องโอ้
เออ
ย
เออ
เออ
ตาไล่พี่น้องมันเขา
เออ
แบบว่าเขาหลายในในช่อง
เออ
โอ้
แปดเจ็ด
โอ
อะไรนะบนออกแปดเก้าแปด
้
อ่ะ
เออ
ล่างออกแปดเจ็ด
อ่ะ
เออ
แตกหลายสำนักพี่น้อง
ตรงตรงเลย
แม่นแต่มาพ่อหมอดูนี่ปุ๊บบ่มีหมองฟิว
ปาด ว่ามีฟิวเลย
อ่ะ
บ่มีหมองฟิวพี่น้องมึงดูมึงดูมึงดู
โอ้โถ อืมเอา
ที่สำคัญแม่นหยังนี่พี่น้องเต็มเต็มบ่ได้กลับจักเม็ด
กลับ เออ ไม่ต้องกลับเลยสองตัวนี้อ้าวอืม
เออ ผู้ใดมีโชคนำพ่อหมอว่าพี่น้องมึงดู
ครับผมอืม
เอาไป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 เป็นจังไดแสดง
ไปแล้วบ่มาแล้วบ่
เอา
ความยินดีตัว
ไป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 
กลับแสดงความดีใจกับคุณพ่อ
คุณพ่อเพิ่นเป็นจังได เงินเป็นลมแล้ว
ไปลง
เออ
<laughs> นับเงินเลี้ยวไปวันนี้
เออ นับเงินแล้วไปถือแล้วถืออีก
<laughs> เออ
โอ้อายุ
โอ้ เออ
อายุบอกหยังนอเพิ่นฝันได้
เออ
โอ้
เลยเนาะ
เออ
เป็นไง
จังหวะไปอืมอืม
โอ้ยมากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้นก็ว่าอันยางรถหัวเลยบ่ได้มาหาพ่อต่
เออ อืมเออ
อ่า
อครั้งที่สอง
โอ้
แม่น
อ่าเป็นไรพ่อ
อืม
โอ้ย
โอ้
พี่พี่น้อง
ฮะ
หมานคักบ่หมานคักบ่พอ
เจ้าของ เจ้าของแปดเจ็ดพี่น้องมึงดู
เออ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ลูกเขาได้เยอะไม่ได้หลายดอก
โอ้
โอ้
ตามไปตามไปเอาใส่ลำ
ครับ เออเออ
อ้าว
ไปไป
เออ
เป็นจังไดที่ไปที่มาเจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออ เออ
อ่า
ก็ได้คักได้แม่เถอะวะดิ
อ่าเข้าคักเข้าแน่พี่น้องเอ้ยมาแสดงความยินดีนำคุณพ่อเพิ่น
เอออืม อืม ครับผมอืม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อืม อืม
อ่า
เอาจังไดอีกคือแม่นปานนี้เนาะ
อ่า
อืม
โอ้ยนอนรอไปไปทางไหนบ่
อ่าครับเอฟซี ครับผม
อ้าว
เอามาพี่น้องโอ
ฝันจังไหน้ฝันจังไหนพี่น้องจำกันได้บ่
เออ เออ
มาเที่ยเดียว
เออมาเทีเดียวแม่นคนแม่นนี่บ่ต้องมาได้เทื่อ
อ่ามา ลูก
ดี
เออ
ลูกศิษย์ลูกหามาเต็มหมดเลยเลยบ่เข้ามาพี่น้อง
โอ
เออ
มันบ่
้
มันฝันว่างไหนแล้วจำไม่ได้
อืมนี่แหละพ่อพูดอะมึงดูของพ่อได้นี่
เออ
อืม
พูดน่ะเออโอ้อายุแม่นบ่
อายุนั่นแล้วพ่อ อายุบ่เฮ้ยอิหยังเนาะ
อันอีหยังเงินสี่แปดเจ็ดนั่นน่ะอีหยัง
อืม
เออฝันว่างไหนล่ะ
ดูพี่น้องโอ
อืม
้
ตาตองวัดผู้ดีนี่
ย มาเตียเดียว
เออ
อ่า
จนลืมพอกระได
ฝันไปหักหน่อไม้กับตัวก้อนผลเนาะ
อายุพ่อนี่ล่ะ
เออ
อ่า
เอาแล้วนำเลยตามไป
อันหนึ่งสี่หนึ่งหานี่ตามไว้อืม
เออเพิ่นตามไป
แต่ว่าอันหักหน่อไม้ใช้ได้หลายเนี่ย
อืม
อ่า
ได้เขาเรียกว่าเลขเขาแล้วเขาแล้วเนี่ย
อืม
อ
อืม
อืมื
ม โอ้ลูกสาวได้อีกแล้วบอกที่พ่อ
มันว่าไหนน้อจำบ่ได้แล้วล่ะ
เออ เออ
อืมบาดพี่น้องเอ้ย ตั้งโดน
เออ
แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นว่ามันยางหัวพอดีมื้อมา
อ่า
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เออ
อ่า ทะเบียนรถก็ยางหัวเพิ่นบอกกับเกียบ
จังว่า อืม
มาตลอด
แม่นทะเบียนรถตัวใดก็คือพอทะเบียนรถ
ทะเบียนเจ็ดแปดเจ็ด
นี่ล่ะ
อ่าเจ็ดแปด
เออ
ยางหัวอีหลีเพิ่นว่า
เจ็ด
เออ
ตื่นเช้ามายางหัวอีหลีเพิ่นซั่นเด้ <laughs> พากันหัวขวนเราอยู่
เออ
อ่า
ตื่นเช้ามาจังไดจังยางหัวว่าซั่นเด้ฝันว่ายางรถหัวตื่นเช้ามาหัวอีหลี
เออ อย่างหัวอีนี่เลยก็เลยได้
อืม
ย้อน
ว่าคันเขาเขาหยังมาให้เนาะ
ว่าของพ่อ
แม่น
อื
อืม
ม
ถ้าคันเขามาให้มันสิบ่ออกอายุบ่
โอ้
แมว
โอ้
โอ้เอาพันมาได้แมว
โอ้
โอ้
เออแมว
แมว
มาแล้วแม่นแม่นแม่น
ตัวรถเออแมว
กอดเอาแมวอุ้ม
เออ
ตัวรถ
เอาแมว
จำ
เออ
ฝันว่าขับรถ
ได้แล้วบาดพี่น้อง
เออ
ฝันว่าแมวหูจักแล้วบาด
เออแมวตัวพอ
เออ เออ
อุ้มขึ้นรถ
ฝันว่าขับรถไป
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ที่นึงว่ารถเอ่อ
อืม
อ่ะ
อัน
อืม
เอานี่ครับ
รถสวนกัน
โมเมนต์สวนนี่มันขับมาเล่นของเฮานี่
บอก
เออ
อืม
อ่าอ่า
มันขับกินเล่น
มันย้อนสอนมา
ครับผม
เออ
มาทั้งผี
อืม
เอาเอาเอาท่านเลยขี่จอดรถ
อืม
เออ
ตกหลุมเบิ่ไปนะแมวตกลงไป
อ่า
เออ
แมวละจังไหนจังโตนออกตกโลกแลนมาละ
อืม
แลนเขามาหามือหอบเอา
อื
เอ
สัตว์
ม
ออุ้มขึ้นรถเลยวะเดีย
แมวก็ว่ามันเป็นหยังแต่มันแลนมาหา
อ่า
อืม
อืม
อายุมันแปด เจ็ดแปด
เออ
อื
คันออกอายุมันสิกลับพี่ว่าซั่น
ม น่าแล้วกลับไปทาดิ
เออ
ธรรมดา
เออ
เพราะ เออ เออเพราะว่ากลับไปทาเลยว่าสั่น
เอ่อคันแมวนั่นเป็นหยังล่ะคัน
เออ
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 มันแลนมาหาคันบ่ซั่นมันก็สิแม่นออกอายุเท่านั้นล่ะก็ว่า
โอ
เอออืม
้ อุ้มเอาก็
อืม
อันเลขอันนี้มันเลขตัวเก่าเนี่ย
อ่า
อ่ะพอ
หักหน่อไม้มันบ่
แม่นมีซ้ำนั่นมา
อื
เออ
เที่ยเดียว
ม
โอ้บันไดเห็นแมวตัวนี้
อืม
เห็นแมวอุ้มมาแมว
เออ เขา
อุ้มเอาแมว
เออเขา
อ่า
แมวแลนมาหา
ขี่เขาขี่รถมา
พ่อก็เลยว่า
เอาแลนมาหาเจ้าของนี่มันก็
สวนเออ
อืม
สิเอาโชคมาให้ตัว
อ
อ่ามันเป็นเลขแล้วเพิ่นว่า
ืม เออ
อายุมันแปด
อืม
เอาเจ็ดแปด
ครับอืม
อ่า
อันดอกอายุมันสิกลับล่ะเจ็ดแปด
เออพอพอเจ็ดแปดมัน
อ่า
คันบ่ออก
ออกแล้วพอก็เลยว่ามันจะออกแปดเจ็ด
คันบ่ออกสี่แปดเจ็ดนี่ก็สิแม่นตัวเก่าเด้อเพิ่นว่า
เออ เออแมนแมนแมนครับ
อ
ว่าหักหน่อไม้
อืมอืมื
ม
เออ
โอ้โซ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 
ที่ ที่ไปที่มา
ของแปด
อืม
ของแปด
เจ็ด
ลูกเขาได้อยู่บ่ได้ซื้อบ่ได้
เจ็ดครับ เออ
อ่า
อืม
ซื้อหรอก
โอ้มีแต่ลูกสาวซื้อ
แม่
ได้อีกแล้วผู้สู้ผู้มัน
อ่า
เออ
ได้ว่าหันก็ได้
คันซื้อมันมันฝันบ่คิว
<laughs> ครับผมอืม
เออ
ต้องให้ผู้อื่นซื้ออย่างเดียว
คันถือแล้วบ่คิวเลย
อืม
อ่า
อืม
ครับ
บ่ซื้อหัวหามันเลย
เออ
เออ
ไปขึ้นบ้านใหม่
<laughs> เออ
อ่า
พ่อตาอายุเท่าไหร่โอ้ยเจ็ดสิบแปด
เออ
เฮ้ตึมเลย
โอ
เออ
บ่แม่นหยังก็จะได้ถือหลายอยู่ดิ
้
ที่
เออ
นี่ได้บ้านกันอะไรบอกว่า
อยู่อ่าไปเนี่ยล่ะ
มองคือที่บ้านไหม
บ่ ขึ้นบ้านไม่ก็บอก
เออ
อ่า
อยู่อัน อย่างบ้านหนองนาลำ
อ่า
เออ
สิไปดงอุดมน่ะ
โอ
อ่า
ซอยสิบแปดโอ้ซอย้สิบเอ็ด
เออ
อืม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 
เออ อืม
ยกบ้านแล้วพ่อหมออายุเท่าไหร่เจ็ดแปด
อ่ะ
อืม
เฮ้ต่ำหลอด
โอ
อื้ ม
เอา แล้วกันเฮ้ยอย่าง
เออ
เท่าแล้ว
เออ
มาเละเทะท่าแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
อืม เท่าแล้ววะดิ
อืม
อืม โอ
เจ้าสิ้ได้อยู่ขึ้นพ่ออยู่
อ่า
เออ
ขึ้นพ่อแล้วได้แมว
เออ
<laughs>
<laughs> แมวน้ำโชคตัวเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แม่น
เออ
อืม
เออ
ออกอีหลีวันนี้เนาะ
เอา
ครับอืม
จุดต่ออ่างวดพุ่นพี่น้องเนาะตั้งโดนตั้งโดนเลยเด้ฝันต่อต่องวดไปเลยดิ
เออ แมนเออ
อ่า
แม่น
จนลืมความฝันหมดแล้ว
จนลืม
ไว้
เออ
อืมมันแม่นเรียกแล้วเพราะว่า
ก็ไปวันพระบางหาก็ดูซ่าดอกไม้
เออ
โอ้
ออกอีหลีเด้อ
อืม
ดูซ่าดอกไม้โลกขั้นนั้นล่ะ
เออ เออ
อันแปดเจ็ดแปดนี่บ่
อืม
แม่นสอง เจ็ดแปดเจ็ด
โอ
อื
สองเจ็ด้แปดเจ็ด
มออกดูออกดูเนาะพอเนาะ
เออ
โอ้ เจ้าของเพิ่นก็มีโชคตลอดเลยเนาะรถคันนี้
ออกแล้วออกอีก
ได้สองเที่ยได้ล่ะ
อืม
คันออกยามใดคือเพิ่นบ่
แปดเจ็ดก็ถืองวด
อืม
พลาดเลย
ก่อนมาออกแปดเจ็ดอีก
เออ
อืม
นะยังเลขยังมาออกมันสั่นบ่
เออ มาออกแตตัวเก่าอยู่นี่ฝันเห็นแตตัวเก่าอยู่นี่
เออลอตเตอรี่มันบ่มีสิซื้อลอตเตอรี่อยู่มันบ่มี
อ่ะ
เออ ครับผมอืม
แปดเจ็ดมันบ่ได้
เออ เออ
อืม
รอเบิ่งมือแรงมืออื่นจะฝันดอก
โอ
โอ
อ่า
้
้
เอา เอฟ ซี กดล่อไว้ครับ เอฟซีครับผมอืมล่อไปเลยอ่า
รอไปเลย กำลังแม่นพี่น้องกำลังแม่น
กำลังแม่นกำลังแม่น
ครับผมอืม
ฝันว่าแมว
อืม
เออ
อ่า
ไปจังไหนเอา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 สิมาส้นกูสดแอ
เออ
เออ
ตอนนั้น
หลุมกับบ่เบิ่งมานี่
อืม
เป็นหลุมอยู่ทั้งหน้า
เออ
ตกหลุมบับ โดดไปแล้ว
อืม
แมวตกรถ ตกรถจังไหนแลนพอวอพอวอขึ้นมาหาโอ้ยรถสิบ่เหยียบมันบ่ว่าซั่น
เออ
อ่า
เออ
แล่นขันสิแล่นไปถนนรถสิเหยียบมันได้
เออ
เดมือไปโดดใส่มือย้อยโดด
เออ
อ่า อ
อืมื โอ้บอกปั๊บเลย
ม
อืมได้แมวแล้ว
แม่
อืมครับผม นะ
โอ้
อ่ากดรอกดติดตามไว้พี่น้องเนาะ
ครับผมนะ
อ่าข้ามขึ้นเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
ว่ายากก็พอ
ซื้อลอตเตอรี่หาอยู่มันบ่มี
อ่า
เออ
อืม
เอามาน่ะ
อื
เออ
ออกล่างความเนาะพ่อเนาะ
ม
อืม
แม่นได้เลยแล้ว
โอ้
เต้นลง
ได้เลยพ่อ
ยเออ
ได้
ตี
เต้นลงแต่ล่างอีหลีเลย
เออ
ซื้อไปซื้อ
อืม
อ่าหก เก้าศูนย์
อื
เออ
ม
ไปออกเลขท้ายสามตัว
เออ เลยได้เด็กไทยสามตัวป่ะนี่
อ่า
ได้อยู่
อ่าเอ้ยมี
โอ้
ปาด
อะไร
เออ
ท่อ
อีกพี่น้องเอ้ย
ครับผมได้หกเก้าศูนย์เลขท้ายสามตัวอีกต่างหาก
เออสามตัวเลยต้นดิ
ปาดท่อพ่อได้ลอตเตอรี่หก
เออ เออ
เออ
เก้าศูนย์บ่
เออ
แม่น
แม่
โอ้ยสามตัวเลยพี่น้อง
นออกออกสามตัวท้ายเหรอ
ได้สองใบ
เออ
อ่า
โอ้ยฝันเห็นแมวพี่น้องจะเป็นเพิ่นโชค้คัก
โอ อืม
เออ
อุ้มแมวมา
โชค โชคเครื่องลอตเตอรี่อีก
อ่า
เออ
ที่สำคัญทะเบียนรถยังก่อนคุณพ่อ
สองเจ็ดแปดเจ็ด
อ้าวคุณนะ
สองเจ็ดแปดเจ็ดพี่น้องเอ้ยของอ่า
ว่าถือมีบ่วะติ
อืม
เออ
ของพ่อหมอดูตาทิพย์
ครับผม
เป็นกับลอตเตอรี่สามตัวท้ายเนาะหกเก้าศูนย์อีกบ่พ่อ
เออ
หกเก้าศูนย์
อืม
ให้ว่ามันอ่า
นี่ เลขท้ายสามตัวมันออก
ฮะ มันจะใส่อีกแล้วพ่อนั่นบอก
เลขบอเลขท้ายสามตัว
อ
ออกหกเก้าศูนย์โอ
ื ม อ้าว้
ปาดโทปาดโท
ตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
วันที่สิบหกนี่
อ่ากดรอเลย
ให้นอนให้นอนจะขึ้นกันบอกพ่อ
เออ
เนี่ย
เอ
โอ้ยนอนก่อนพี่น้อง
อ เออ
เอาผู้ใด ติดตามอยู่รอเนาะ
เออรอรอครับผม
เพื่อมีโชคน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะ
กดรอไว้ครับเอฟ ซี ครับผม อืม
คันบ่ถือเลขมันเขาอยู่ดอก
เออ
คันบ่ซื้อถือ
ครับผม
คันซื้อถือไปบักไงเลย
เออ
โอ
อ้าว้สุขสุข